ค่ะสวัสดีค่ะ ยามเย็นนะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะเปิดงานแล้วนะคะ ก็วันนี้มานำเสนอนะคะ เจ้าตัวสีทองคือจะบอกว่า เอ่อ ทองตัวนี้จะเป็นทอง original ทองต้นตำรับทอง PK นะ ก้านหางแตกสองนะจ๊ะสำหรับขายสาย PK แล้วที่สำคัญเป็นปลาเด็กนะคะปลาเด็กมากนะคะสองเดือนนิดๆนะคะ สามารถโตกว่านี้ได้อีก คือเรื่องของเรื่องคือต้องรีบบอกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะหมดก่อน เพราะว่าคุณลูกค้านี่ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาดูกันแล้วแบบชอบมากนะด้วยความที่มันเงาแล้วที่สำคัญนะคะ มันไม่ใช่ทองหม้อฮาฟนะ มันเป็นทอง original ทองต้นตำรับทองโบราณเลยนะคะก้านหางแตกสองเลยนะคะสำหรับสายประกวดนะจ๊ะลองดูนะคะ สอบถามมาได้ตอนนี้รุ่นเด็กนะคะ ก็ราคาพิเศษย่อมเยาบอกเลยนะคะ นี่ค่ะให้ดูค่ะ จะบอกว่ามีอีกเยอะเลยเอาขึ้นมาล็อตแรกสิบกว่าตัวนะคะ หมดแล้วทั้งคู่ผู้เมียนะคะ ปลาเด็กแต่ก่อวอร์ดหมดแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่ทองหม้อฮาร์ปนะ ทอง PK นะ สาย PK ค่ะ สาย PK ใครที่ชอบนะจ๊ะ สอบถามมาได้เลยนะ อันนี้เป็นปลาเด็กเขาจะโตได้อีก สีวิบวับได้อีกเยอะเลย แล้วก็เครื่องมาได้อีกเยอะนะคะ ก็สำหรับคนที่เล่น PK สายประกวดนะจ๊ะ ล่าสุดเอ่อที่งานเกษตรสิ ใช่ไหมเออพี่รอดนะคะ ก็ได้รางวัลที่หนึ่งมาสำหรับ PK สีทองปากน้ำสายนี้นะจ๊ะ ก็ตอนนี้ราคาย่อมเยาบอกเอาไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่หม้อฮาร์ปก้านหางแตกสองนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ เอามาโชว์ให้ดู คุณลูกค้าชอบมากเลยบอกเลย ค่ะ สีทองปกตินะคะ ราคาตัวเอ่อเริ่มต้นตัวละ สองพัน บาทนะ แต่ถ้าเป็นสีอื่นจะเริ่มที่ตัวละ ห้าร้อย บาทนะคะ แต่สำหรับ PK PK เลยนะ ก้านหางแตกสองนะคะ ก้านหางแตกสองนะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้พิเศษ เพราะมันเป็นตัวเล็ก ถ้าใหญ่กว่านี้มาพูดกันอีกเรื่องนึงนะ คนละราคา คู่ละ สองพัน บาทผู้เมีย ตอนนี้เลยค่ะ ก็ at sign กดไลน์ at sign นำหน้าแล้วพิมพ์ตามด้วย Goldenbetta ค่ะ สายนี้สำหรับคนเล่นคนประกวดติดบ้านได้เลยจ้ะ เงาวิบวับแล้วจะโตขึ้นอีกนะคะ เลี้ยงดีๆนะจ๊ะ โอเคค่ะ